ที่อยู่แล้วนะคะ กลับบ้านเราแฟนคลับรออยู่ <laughs> กลับบ้านเฮาแฟนคลับรออยู่แม่นว่าพี่น้อง เขาเมืองแล้วค่ะฮอดบ้านแล้วนะคะ สรุปแล้วนะคะ ในตลอดระยะเวลาตั้งแต่แม่น้อยเดินทางวันอังคารยันวันอาทิตย์นะคะ ฝนตกทุกวันทุกวันทุกวันพยายามฝืนธรรมชาติฝืนที่สิไปต่อแต่บ่ไหวเนาะค่ะก็เลยต้องกลับบ้านนะคะ มีมือเดียวนะคะ ที่มันแดดออก ที่เหลือน่ะบ่ได้เฮ็ดหยังเลย พี่น้องมือดีโชคดีนะมีมือหนึ่งที่มือขึ้นเขา แล้วมีคลิปน้องกวางมาให้พี่น้องเบิ่งบ่ซั่นโอ้สุดแสนจะเซ็งมากกว่านี้พี่น้อง ใน6มื้อมีแดดออกมื้อเดียวเนาะค่ะย้ายหม้องแล้วย้ายอีกย้ายนู่นย้ายนี่สรุปแล้วมันบ่ประสบความสำเร็จกะ เลี้ยวหัวกลับบ้านดีกว่าเนาะค่ะ เพราะว่าไปก็ได้แค่ขับรถแล้วก็จอดพักแล้วก็ไปแล้วก็ขับรถจอดพักกิจกรรมอื่นๆใดๆต่างๆ สถานที่ท่องเที่ยวบ่สามารถไปเบิ่งไปหยังได้เลยเนาะค่ะ ก็สิกลับบ้าน สรุปทริปการท่องเที่ยว สิ้นสุดการเดินทางสิเป็นจักกิโลเนาะค่ะเดี๋ยวรอให้พ่อใหญ่จอดอยู่หม้องจอดรถเสร็จแล้วก็สิถ่ายเบิ่งนะคะ นี่คือในเมืองที่แม่น้อยอยู่เนาะค่ะ ตกทุกที่ค่ะตั้งแต่ขับรถมาเนี่ยตั้งแต่ออกเดินทางจนป่านนี้เนี่ยมันตกตลอดเลยนะคะบ่ว่าบ่ตกนะคะฝนเนี่ย ก็เลยทำใจที่จะกลับมาบ้านแล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แฟนคลับรออยู่ ญาติพี่น้องยังรอแม่ใหญ่น้อยอยู่แม่ใหญ่น้อยก็อยากจ้อแจ้กับพี่น้อง แล้วค่ะบ่มีเน็ตเนาะค่ะกลับถึงบ้านก็คาดว่าเน็ตมันก็สิจัดการให้เฮาอย่างดีเนาะ เพราะว่าคิดว่าเน็ตยังสิบ่โอ้แต่ว่าก็ยังบ่ถึงสิ้นเดือนก็เน็ตก็สิเต้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สิ้นเดือนพุ่นมันจังสิตัดรอบเน็ตใหม่อีกมื้อนี้มันพาได้สิ้นเดือนเนาะ ยังไงก็เซ็งกับเน็ตอีกแล้วล่ะ สร้างมันซาแน่แต่ได้ตอบความขอความกับพี่น้องก็ยังดีเนาะอัพซาได้มื้อละคลิปสองคลิปก็ยังดีกว่าบ่ได้อัพอิหยังให้พี่น้องเบิ่งนะคะ นี่คือบริเวณในเมืองของบ้านแม่น้อยเนาะค่ะ นี่ก็สิถ่ายยาวไปเลยนะคะ จนฮอดหม้องจอดเอาแต่มันสิยาวจักนาทีก็สร้างมันเนาะค่ะ จนฮอดหม้องจอดรถถึงบ้านนะคะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆกลับบ้านเรากลับบ้านเราที่นอนรออยู่ อินเทอร์เน็ตถ่ายอยู่กลับบ้านเฮากลับบ้านเฮารถติดไฟแดง เดี๋ยวมื้อแลงสิกินเหล้าให้เมาสรองไปเลยมื้อแลงนี่ หากับแกล้มก่อนพี่น้องนอนไปฮอดบ้านก่อน หาหยังรองท้องแล้วก็เคลียร์คอมเคลียร์หยังให้มันเข้าที่เข้าทาง อัปโหลดไปท่าแล้วก็นอนเอาแรงจักงีบ ก็สิเฮ็ดกับข้าวเว้าคุยกับพี่น้องเหมือนเดิมแล้วค่ะกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมแล้วค่ะหลังจากกลับมาจากท่องเที่ยว นะคะ สุขภาพก็ยัง ได้ใช้ได้อยู่ค่ะ ตอนนี้ยังบ่เป็นหยังบ่มีหยังมากมายนะคะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าจั่งสิ ไปหาหมอเตรียมผ่านะคะ ดังนั้นอาทิตย์นี้ก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขอีกหนึ่งอาทิตย์ นะคะ เดี๋ยวเราก็ใช้ชีวิตกันไปมื้อนี้มีน้อยกับไทยเบิ่งบริเวณในเมืองบ้านแม่น้อยเนาะค่ะ เมืองที่แม่น้อยอยู่นะคะ บ่ได้เข้าไปในกลางเมืองนะคะนี่เส้นขอบนะคะเส้น ข้างในนั่นจะเป็นในเมืองนะคะแม่ใหญ่น้อยบ่ได้เข้าไปเข้าเส้นนอกนะคะผ่านห้างแล้วก็สิวนเข้าไปบ้านตัวเองเลย แต่ว่าแม่ใหญ่น้อยจ่มว่าหิวข้าวแต่ออกจากเดินทางมา ออกจาก สถานที่พักเดินทางมาประมาณ200กว่าโลนี่แม่ใหญ่น้อยบ่ทันได้กินข้าวเช้าเลยนะคะ เพราะว่า ก็ยังบ่หิวนำแหละ ตอนแรกคิดว่าสิจอดกินอยู่ไสสักแห่งคิดว่าฝนมันสิบ่ตก แต่สุดท้ายมันตกก็เลยบ่จอดกิน พ่อใหญ่ถามว่าจอดกินข้าวร้านอาหารในเมืองก่อนบ่ก่อนสิขึ้นบ้านบอกว่าบ่สิไปหาเฮ็ดกับข้าวกินอยู่ในบ้านพู้นล่ะ อาหารก็จักสิมีหยังแหน่ก็เอาตามที่ในตู้เย็นมีก่อน พักเซามีแรงค่อยไปหาซื้อ กินเท่าที่เรามีก่อนนะคะพี่น้อง ใกล้จะฮอดนั่นแล้ว ให้เบิ่งหน้าคนขับ จะถึงแล้วจะถึงแล้วเลี้ยวนี่อีกโค้งหนึ่งก็ขับตรงไปกับบ้านแม่ใหญ่น้อยแล้วเนาะค่ะ ใส่ iPad ถ่ายเนาะค่ะสรุป คลิป สิ้นสุดการเดินทาง จนถึงหม้องจอดรถจักกิโลเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะคะ ในการเดินทางเพราะว่ามีน้อยบ่ได้รีบร้อนที่จะขับรถแบบอย่างฟ้าวนะคะก็ไปกันเรื่อยๆพักบางเทื่อก็เดินทางแค่200กว่ากิโลก็หยุด เซาสถานที่พัก ไปเรื่อยๆบ่ได้แบบว่าขับรถยิงยาวหลายๆกิโลละ400-500โลมีมื้อเดียวมื้อที่ขึ้นเขานะคะมื้อที่ขึ้นเขา ที่ไปเบิ่งว่าชาวเขาแล้วก็ไปเบิ่งอัน น้องกวางนะคะที่ขับยาวแน่ จนไปถึงหม้องที่เป็น สถานที่เคยเสด็จของเสด็จพ่อร.5เนาะค่ะก็เลยได้จอดเนาะก็เลยได้เข้าบ้านพักระยะทางตรงนั้นน่าจะ400กว่าโลนะคะในการเดินทาง มีเดินทางยาวมีมื้อเดียวนะคะมีมื้อนั้นแหละค่ะที่เดินทางจากเทิงเขาสูงลงมาหาเสด็จพ่อร.5นะคะ400กว่าโลที่เหลือก็200กว่าโลบ่ถึง300ก็จอดพัก จอดหาที่พักแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่เฮ็ดกิจกรรมร่วมกันกับแฟนนะคะ มาแล้วมาแล้ว ตั้งแต่เข้าเมืองฝั่งนั้นจนเข้าเมืองแม่ใหญ่น้อยจากฝั่งที่ เดินทางกลับนะคะจนถึง ฝั่งที่แม่ใหญ่น้อยอยู่ก็ในเมืองเดียวกันนี่แหละฝั่งจนถึงฝั่งแม่ใหญ่น้อยอยู่นะคะอีก2แยกไฟแดงก็ถึงบ้านแม่ใหญ่น้อยแล้วเนาะค่ะ ติดไฟแดงอยู่เหมือนเดิม เขียวน่ะโอเค เขียวไปต่อห้องยังไงหอดบ้านแล้ว กลับบ้านเราที่นอนรออยู่ อินเทอร์เน็ตรออยู่ แฟนคลับรออยู่นะคะ สำหรับแฟนคลับกะ สำหรับคลิปเนาะค่ะก็มีคลิปที่ถ่ายจากวิดีโอจากกล้อง GoPro มีคลิปถ่ายจากกล้องดิจิตอลแล้วก็มือถือแล้วก็ iPad เป็นบางคลิปนะคะ ดังนั้นความคมชัดหรือว่าความสวยงามในภาพอาจจะบ่เหมือนกันเนาะค่ะ อันนี้ก็บอกแล้วนะคะขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะคะ พวกยังได้ทันไม่ใหญ่ก็เอาอันนั้นล่ะค่ะ ทำความเข้าใจพี่น้องก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวสิว่าโอ้ยอันนี้มันคือบ่ชัดอันนั้นบ่ชัด เพราะว่ายอมรับนะคะ ว่ากล้องดิจิตอลมันบ่เป็นตานะคะ มันบ่ค่อยชัดสมใจปานใดแต่ว่าก็ ถือว่ามันซอยได้หลายเติบนะคะ ในยามที่ กล้องบางตัวมันเกิดการติดขัดนะคะ ขนาดมือถือก็ติดขัดนะคะถ่ายคลิปเฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องเบิ่ง ยังบ่สามารถถ่ายจนสิ้นสุดในการเฮ็ดได้นะคะก็สิมีบางคลิปที่กระท่อนกระแท่นนะคะ ถึงแล้วค่ะเลี้ยววนตรงปั๊มน้ำมันก็ถึงบ้านแม่ไหย่น้อยแล้วนะคะ จากฝั่งทางเข้าเมืองฝั่งหนึ่งมาหาทางบ้านแม่ไหย่น้อยก็เกือบ10 นาทีนะคะเพราะว่ารถติดไฟแดงแม่ไหย่น้อยก็จะบ่ปิดนะคะ คลิปนี้สิบ่มีการตัดต่อกันยิ่งยาวโลด นี่คือปั๊มน้ำมันข้างบ้าน ข้างหน้าก็เป็นโรงเรียนนะคะ ด้านซ้ายมือ ตั้งแต่ เตรียมอนุบาลยันถึงม.6 นะคะ โรงเรียนนี้นะคะ นี่ก็คือโรงเรียนเนาะค่ะ หน้าบ้านแม่ไหย่น้อย ถึงที่เลี้ยวเข้าบ้านแล้วค่ะ จะจอดรถแล้วนะจ๊ะ ตึกข้างหน้าโอ้เห็นบ่คะตึกข้างหน้าที่เฮาแนมเห็นนั่นคือบ้านแม่ไหย่น้อยนะคะ ตรงนี้หม้องจอดรถนะคะ จอดรถถึงบ้านโนแฮมมา โอ้ bra tack för köra <laughs> Säg hej då.
Hej då.
Ja, kolla vad hon med 1 kilo. Kan vi öppna för kolla how much 1400 kanske jag tror. นี่นะคะ ระยะเวลา ในการเดินทาง 1,412 กิโลจุด9ตีสมา1,413 กิโลนะคะ ด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ